พระคาถาป้องกันเคราะห์กรรม พยายามสวดคาถานี้ ชีวิตจะค่อยๆดีขึ้น คาถาป้องกันภัยทั้งปวง ป้องกันเคราะห์กรรม เวรภัยทั้งหลาย สวดทุกวัน ดีทุกวันเลยครับ คาถาป้องกันภัยทั้งปวง Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ด้วยอำนาจคุณพระรัตนตรัย ขอจงศักดิ์สิทธิ์ยิ่ง โสเสสิสุมัง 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 ด้วยอำนาจคุณพระรัตนตรัย ขอจงศักดิ์สิทธิ์ยิ่ง ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัว พ้นจากเคราะห์กรรมทั้งหลาย และเวรภัยอันตรายทั้งปวงด้วยเทอญ สาธุ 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 หากเพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจพระเครื่องวัตถุมงคล เหรียญฤาษีเบิกไพรนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ปัจจุบันเหลือน้อยแล้วนะครับ ใครสนใจรีบทักมาด่วนนะ มีราคาแบ่งปันครับ สวัสดีครับ